ตอนที่ สามร้อยหกสิบห้า ปรากฏการณ์ทะเลความรู้นั้นจะมีได้ในผู้ที่มีพรสวรรค์จริงๆเท่านั้น ซึ่งเขาเข้าใจได้ถึงความร้ายกาจของมันเป็นอย่างดี เพราะว่าตาเฒ่าขี้เมาเคยบอกกับเขาว่าในอดีตมีคนที่สามารถใช้ปรากฏการณ์ทะเลความรู้นี้ต่อสู้ข้ามระดับได้ถึงแปดระดับ ซึ่งไม่ต่างอะไรจากความร้ายกาจของเขตแดนราชันของกายราชันเลยแม้แต่น้อย ภาพร่างสัตว์อสูรที่อยู่เบื้องหลังของโปคังได้ส่งเสียงคำรามออกมาอย่างดัง ขณะที่จ้องมองมาทางเขาด้วยสายตาที่แดงฉาน ร่างกายของมันได้ปลดปล่อยความกระหายเลือดออกมา ซึ่งทำให้ผู้คนมากมายถึงกับรู้สึกตื่นตระหนกอย่างมาก นี่มันปรากฏการณ์ทะเลความรู้ขององค์ชายหมื่นอสูร พลังทำลายของมันไม่ได้ไปกว่าเขตแดนราชันเลยแม้แต่น้อย เหล่าผู้เชี่ยวชาญตระกูลอสูรที่อยู่ห่างออกไปทั้งสองคน ต่างก็พูดออกมาด้วยสีหน้าตกตะลึง ดวงตาของโปคังในตอนนี้ดุร้ายเป็นอย่างมาก ก่อนที่เขาจะส่งภาพร่างของสัตว์อสูรที่อยู่เบื้องหลัง พุ่งเข้าใส่ทางหลินเทียน หลินเทียนได้หลีตาของเขาลงเล็กน้อย ก่อนที่เขาจะใช้การสรรสร้างสวรรค์เพื่อสร้างสวรรค์บรรพกาลออกมาอีกครั้ง สลายไปซะ โปคังได้ส่งเสียงคำรามออกมาอย่างเย็นชา ภาพร่างสัตว์อสูรได้ส่งเสียงคำรามออกมา เหมือนมันตอบรับจุดประสงค์ของโปคัง และทำลายทุกสรรพสิ่งตรงหน้า หลินเทียนได้ใช้ย่างก้าวสวรรค์เพื่อเบี่ยงหลบออกไป ความเร็วของภาพร่างนั้นสูงมากก็จริง แต่หลินเทียนก็ยังสามารถหลบมันได้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เร็วมากๆ เหล่าผู้เชี่ยวชาญตระกูลอสูรที่อยู่ห่างออกไปสองคนได้พูดออกมา ก่อนหน้านี้ในสายตาของพวกเขา หลินเทียนก็ไม่ได้น่าสนใจอะไรนัก และก็ไม่ได้อยู่ในสายตาของพวกเขาด้วยซ้ำ ทว่าตอนนี้พวกเขากลับรู้สึกหวาดกลัวอีกฝ่ายเป็นอย่างมาก เพราะว่าหลินเทียนสามารถสังหารพวกเขาได้อย่างง่ายๆ โปกขังที่กำลังจ้องมองออกไปทางหลินเทียน ได้ส่งเสียงคำรามออกมาอย่างดัง ก่อนที่เขาจะส่งหมื่นอสูรเข้าใส่ บุ่ม ท้องฟ้าพันสั่นไหวอย่างไม่หยุดหย่อน ขณะที่ประกายแสงประหลาดได้พวยพุ่งออกมา สีหน้าของหลินเทียนถึงกับเปลี่ยนไป หลังจากที่สัมผัสได้ถึงอันตรายถึงชีวิต เขาได้ใช้ย่างก้าวแห่งสวรรค์เบี่ยงหลบออกไป ก่อนที่เขาจะส่งกลีบดอกบัวหยินหยางมากมายออกมา ตาย เขาได้ส่งเสียงออกมาอย่างเย็นชา ทะเลกลีบดอกบัวหยินหยางสีดำและขาว ได้ผสมผสานเข้าด้วยกัน ก่อนที่มันจะถาโถมออกไปรอบทิศทาง สัตว์อสูรได้ส่งเสียงคำรามออกมา ก่อนที่มันจะเริ่มทำลายกลีบดอกบัวเหล่านั้น ผู้เชี่ยวชาญตระกูลอสูรทั้งสองคนที่อยู่ห่างออกไปเอง ก็ถึงกับมีสีหน้าเปลี่ยนไปอีกครั้ง เพราะว่าการที่พวกเขาสามารถติดตามโปคังได้ จะต้องรู้ดีว่านี่มันเป็นการโจมตีประเภทไหน ปรากฏการณ์ทะเลความรู้ หนึ่งในพวกเขาได้พูดออกมา ด้วยสีหน้าที่ตกตะลึงอย่างมาก โปคังได้หัวเราะออกมาอย่างบ้าคลั่ง ขณะที่จิตสังหารในดวงตาของเขาเข้มข้นยิ่งกว่าเก่า ภาพร่างของสัตว์อสูรมากมาย ได้กระโจนเข้าใส่ทางหลินเทียน ขณะที่ตัวของโปคังก็พุ่งเข้าโจมตีพร้อมๆกัน หลินเทียนมีสีหน้าเคร่งขรึม ได้ใช้ทักษะย่างก้าวสวรรค์เพื่อพุ่งหลบออกไป ตาย พวกเขาทั้งสองคนได้ส่งเสียงออกมาพร้อมกันอย่างดัง หมัดของทั้งสองได้ปะทะเข้าใส่กัน ก่อนที่มันจะส่งเสียงดังสนั่นออกไปโดยรอบ ภาพร่างของสัตว์อสูรมากมาย ได้เข้าห้ำหั่นกับทะเลกลีบดอกบัวหยินหยาง และทำให้อากาศโดยรอบบิดตัวไปมาไม่หยุดหย่อน และพังทลายพื้นที่โดยรอบออกไปมากมาย นกและสัตว์อสูรทั้งหลายที่อยู่บริเวณพื้นที่รอบๆ ต่างก็พากันหนีออกไปด้วยท่าทางหวาดกลัว รีบถอยออกไปเร็ว ผู้เชี่ยวชาญตระกูลอสูรทั้งสองคน พากันแสดงสีหน้าที่เปลี่ยนไปออกมา พร้อมทั้งรีบถอยหลบออกไป กลุ่มผู้เชี่ยวชาญที่เป็นมนุษย์ที่ยังอยู่ ก็ได้ถอยร่นออกไป ตั้งแต่ที่หลินเทียนสั่งก่อนหน้านี้แล้ว โปคังได้ส่งเสียงคำรามออกมาอีกครั้ง เหมือนกับสัตว์ป่า ขณะที่ดวงตาของเขายิ่งดุร้ายขึ้นกว่าเก่า นิ้วทั้งสิบของเขาได้ขยับพร้อมๆกัน ก่อนที่มันจะก่อขึ้นเป็นประกายแสงที่สามารถทำลายมิติโดยรอบได้ หากว่ายังกล้าเห่าหอนอีกแล้วก็ ข้าจะทำลายคอหอยของเจ้าซะ หลินเทียนได้พูดออกมาด้วยน้ำเสียงเย็นเยือก มือทั้งสองข้างของเขาได้ประสานเข้าหากัน ก่อนที่เขาจะสรรสร้างสวรรค์บรรพกาล เจดีย์เทพล่ำให้กดทับลงไปเบื้องหน้า บุ้ม การปะทะส่งผลให้ทุกอย่างภายในรัศมี เก้าสิบ เมตร สูญสลายหายไป ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ที่หักโค่น หรือว่าพื้นดินที่เต็มไปด้วยรอยแตกแยก ดวงตาของปัวคังเป็นประกายเย็นเยือกออกมา พร้อมทั้งพูดว่า สิ่งที่อยู่ในหัวของเจ้าจะต้องมีค่ามากแน่ๆ ถึงอย่างไรก็เป็นถึงกายอสูรบรรพกาล ดังนั้นหากว่าข้าสามารถเอาเจ้าไปย่างกินได้ มันก็คงจะเพิ่มพลังให้ข้าได้ไม่น้อย หลินเทียนได้เสยะยิ้มกล่าวออกมา การต่อสู้ของพวกเขาไม่มีฝ่ายไหนยอมใคร พร้อมทั้งใช้ไพ่ทุกอย่างที่อยู่ในมือของตนเองที่เก็บเอาไว้มาตลอดออกมา พลังอสูรและพลังฉีภายในสถานที่แห่งนี้ได้ระเบิดออกมาอย่างบ้าคลั่ง และส่งผลให้กลายเป็นสถานที่ที่น่าสะพรึงกลัวทันที ฟุบ หน้าอกซ้ายของหลินเทียนได้รับความเสียหายทำให้เลือดกระจายออกมาเต็มท้องฟ้า เมื่อมองดูแล้ว เขาสามารถมองเห็นกระดูกซี่โครงของตัวเองได้ในทันที โปคังได้เลียนิ้วมือของตัวเอง ก่อนที่เขาจะพูดออกมาด้วยรอยยิ้มว่า ข้าจะฉีกเจ้าออกเป็นชิ้นๆ หลินเทียนสัมผัสได้ถึงความเจ็บปวดอย่างรุนแรงตรงหน้าอก ระหว่างที่พลังอสูรเข้มข้นได้แผ่ไปทั่วร่างกายของเขา และทำให้เขาต้องกากเลือดออกมา ดัชนีสังหารพระเจ้าขององค์ชาย มีพลังที่แข็งแกร่ง สามารถทำลายได้ทุกสิ่ง เหล่าผู้เชี่ยวชาญตระกูลอสูรทั้งสองคนที่อยู่ห่างออกไป ก็ถึงกับมีท่าทีผงะไป ริมฝีปากของหลินเทียนในตอนนี้มีเลือดไหลซิบออกมา หลังจากที่พบว่าพลังทำลายของมันได้สร้างความเสียหายให้กับอวัยวะภายในของเขาทั้งหมด และทำให้ความเจ็บปวดขยายตัวขึ้น แถมแผลที่หน้าอกของเขาก็ยังมีเลือดทะลักออกมาไม่หยุด แต่ว่าแม้จะเป็นเช่นนั้น แต่สีหน้าของเขาก็ยังคงไม่เปลี่ยนแปลง ความเจ็บปวดแค่นี้จะไปเทียบอะไรได้กับตอนที่เขาต้องรับทันสายฟ้าจากทันสวรรค์กัน เทียบกันแล้วมันก็แค่คันๆเท่านั้น เขาได้ใช้ก้าวย่างสวรรค์ออกไปประชิดร่างของโปคัง โดยที่เขาได้ทิ้งภาพติดตาเอาไว้หล่นหาที่ตาย โปคังได้ส่งเสียงคำรามออกมาอย่างดัง พร้อมทั้งเหวี่ยงกรงเล็บทั้งสิบของเขาเข้าใส่ร่างของหลินเทียน ประกายตาอันเย็นชาของหลินเทียนได้เปล่งประกายขึ้นมา ขณะที่มือขวาของเขาได้สั่นไหวเล็กน้อย แล้วสร้างเป็นวงเวทหยินหยางขึ้นมา ผึบ ลำแสงจากนิ้วทั้งสิบของโปคังที่ส่งออกมา มันถูกทำลายไปทั้งหมด นี่เจ้า บุ่ม หลินเทียนได้เหวี่ยงหมัดที่ประสานไปด้วยวงเวทหยินหยาง เข้าใส่ทางโปคังอย่างจัง โปคังได้ส่งเสียงออกมาอีกครั้ง ก่อนที่สีหน้าของเขาจะเปลี่ยนไปอย่างมาก พลางพูดออกมาว่า นี่เจ้า ผนึกพลังอสูรของข้างั้นหรือ ทันใดนั้นเอง ภาพร่างของเหล่าสัตว์อสูรก็ได้สลายหายไปทันที หลินเทียนได้เหวี่ยงหมัดเข้าใส่หน้าอกของอีกฝ่ายอย่างรุนแรง โปคังได้กากเลือดออกมาคำโต พร้อมกับหน้าอกที่ส่งเสียงแตกหักออกมา หลังจากต่อยอัดไปแล้ว หลินเทียนก็ยังคงไม่เปิดโอกาสให้อีกฝ่ายได้ตั้งตัว พร้อมทั้งพุ่งเข้าไปชิดร่างอย่างรวดเร็ว เขาได้เหวี่ยงหมัดออกไปอย่างหนัก เข้าใส่โดยไม่รอช้า บุ่มบุ่มบุ่ม ร่างกายของเขาแข็งแกร่งมากๆ ดังนั้นทุกหมัดที่เขาส่งออกไป จึงได้ส่งเสียงดังสนั่นออกมา โปคังที่ถูกต่อยซ้ำๆ ก็ถึงกับตกอยู่ในสภาพที่น่าอนาถ ผมเผ้าของเขาเองก็ยุ่งเหยิงเป็นอย่างมาก องค์ชาย ผู้เชี่ยวชาญตระกูลอสูรทั้งสองคน ต่างก็พากันมีสีหน้าที่เปลี่ยนไป เพราะว่าพวกเขาไม่เคยเห็นสภาพที่ตกต่ำขององค์ชายแห่งดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของตนเองมาก่อนเลย พวกเขาได้ส่งเสียงออกมาก่อนจะพุ่งเข้าใส่ ไสหัวออกไป หลินเทียนได้เหวี่ยงฝ่ามือเพื่อส่งร่างของพวกเขาปลิวออกไปไกล ก้าวย่างสวรรค์ได้ถูกใช้ออกมาเพื่อเข้าประชิดร่างของโปคัง พร้อมทั้งต่อยร่างของอีกฝ่ายจนปลิวออกไปอีกครั้ง เขาได้ส่งความคิดออกไป ควบคุมคลื่นกีบดอกบัวหยินหยางมากมาย เข้าบดขยี้ร่างของโปคังโดยทันที ตายไปซะ ประกายตาของเขาโหดเหี้ยมและไหลซึ่งความปราณี โปคังได้ส่งเสียงร้องออกมา หลังจากที่ต้องเผชิญหน้ากับการโจมตีนี้ ก็ทำให้เขาคลั่งยิ่งกว่าเก่า เหมือนว่ามีเปลวเพลิงกำลังลุกโชนขึ้นในดวงตาของเขา กล้าทำร้ายราชาผู้นี้งั้นหรือ บุ่มบุ่มบุ่ม หน้าท้องของโปคังได้ส่องสว่างออกมา หลังจากนั้นไม่นานก็ปรากฏภาพของสัตว์อสูรขึ้น พร้อมทั้งรับการโจมตีจากกีบดอกบัวของหลินเทียนเอาไว้ สีหน้าของหลินเทียนในตอนนี้ได้เปลี่ยนไปอย่างมาก นี่แก่นพลังอสูรบรรพกาลสามารถทำลายผนึกสี่วิถีได้เร็วขนาดนี้เลยงั้นหรือ หน้าอกและปากของเขาถูกชโลมไปด้วยเลือด ขณะที่เขาจ้องมองออกไปทางโปคังด้วยสีหน้าที่เย็นชายิ่งกว่าเก่า เพราะว่าอีกฝ่ายทำให้เขารู้สึกไม่สบอารมณ์เอามากๆ แต่เขาก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นคนที่แข็งแกร่งมากๆ และสามารถได้ชื่อว่าเป็นราชาในหมู่คนรุ่นนี้ เขากัดฟันของตัวเองเอาไว้ พร้อมทั้งประสานมืออีกครั้ง เพื่อเรียกใช้ทักษะการสรรสร้างแห่งสวรรค์อีกครั้ง บุ่ม เจดีย์เทพลำไห้ สวรรค์บรรพกาล ขุนเขาบรรพกาล ระฆังเทวะ และอื่นๆได้ถูกสร้างขึ้น ดัชนีสังหารพระเจ้า โปคังได้ส่งเสียงคำรามออกมาอย่างดัง ลำแสงถูกส่งออกมาจากนิ้วมือของเขาพางทำลายมิติโดยรอบไปทันที การปะทะกันอย่างรุนแรงทำให้เกิดการระเบิดออกมา การสรรสร้างแห่งสวรรค์ของหลินเทียนได้สลายหายไป พร้อมๆกับดัชนีสังหารพระเจ้าของโปคัง ที่ทำให้พวกเขาต่างก็พุ่งเข้าประชิดร่างของกันและกัน เพื่อแลกหมัดและลูกเตะของกัน ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ฟุบ หลินเทียนได้ตกอยู่ในสภาพที่ย่ำแย่อีกครั้ง หลังจากที่ไหล่ซ้ายของเขาได้รับบาดเจ็บจากทักษะดัชนีสังหารพระเจ้าจนเกิดเป็นรูโหว่ โลกนี้เป็นของข้า เจ้าเป็นได้เพียงโครงกระดูกให้ข้าเหยียบย่ำก็เท่านั้น โปคังได้ส่งเสียงออกมาด้วยสายตาที่คมกริบ ให้เจ้าเหยียบย่ำอย่างนั้นหรือ พูดไร้สาระอะไรกัน ข้าจะอัดเจ้าให้คนจำหน้าของเจ้าไม่ได้ด้วยซ้ำ หลินเทียนได้ตอบกลับไปด้วยน้ำเสียงเย็นเยือก เขาได้ใช้ทักษะการสรรสร้างแห่งสวรรค์เพื่อเรียกใช้ทักษะเทวะพันมือเทพมายาของตระกูลไป บุ่ม ปรากฏภาพร่างของตัวเทพขึ้นที่ด้านหลังของเขา ก่อนที่จะส่งฝ่ามือกระแทกเข้าใส่โปคัง ฟุบ ร่างของโปคังได้ถูกส่งปลิวออกไปไกล ก่อนที่แทบจะแหลกสลายกลางอากาศ หลินเทียนได้พุ่งออกไปอีกครั้ง พร้อมๆกับหมุนวนทักษะของเขาจนถึงขีดสุด เสียงกระบี่คำรามอย่างดังถูกส่งออกมา ขณะที่ปรากฏกระบี่และอาวุธมากมายขึ้น ไม่ว่าจะเป็นกระบี่ ดาบ ค้อน ง้าว หรือว่าอื่นๆ ในมือของถวยเทพ ทันใดนั้นเอง ท้องฟ้าก็ถูกปกคลุมไปด้วยม่านสายฟ้าโดยทันที โปคังได้ส่งเสียงคำรามออกมา แต่ว่าหลินเทียนไม่ได้เปิดโอกาสให้อีกฝ่ายได้ตอบสนอง พร้อมทั้งใช้ทักษะฝ่ามือพันมายา และเข้าทำลายทุกสรรพสิ่ง บุ่ม เป็นอีกครั้งที่ร่างของโปคังได้ปลิวออกไปไกล พร้อมทั้งกากเลือดสีเทาออกมาเต็มปาก ทว่าสายตาของเขาก็ยังคงดุร้ายและมีแรงกดดันที่ไม่ลดลงเลยแม้แต่น้อย ประกายตาของหลินเทียนก็เย็นชาเป็นอย่างมาก และแม้ว่ากายของเขาจะถูกชโลมไปด้วยเลือด แต่ก็ยังแข็งแกร่งและอยู่ในจุดสูงสุดเช่นเคย เขาได้ส่งฝ่ามือพันมายา และกลีบดอกบัวหยินหยางออกไปอีกครั้ง พลังฉีได้หลั่งทะลักออกมาอย่างบ้าคลั่ง ขณะที่จิตสังหารแผ่ออกไปทั่วพื้นที่ ทำให้สีหน้าของผู้เชี่ยวชาญตระกูลอสูรทั้งสองคนถึงกับซีดลงอย่างมาก พลังทำลายขนาดนี้มันแข็งแกร่งเกินไปแล้ว ดวงตาของโปคังเป็นประกายดุร้ายออกมา พร้อมทั้งผมสีเงินของเขาปลิวไสว พลางใช้ปรากฏการณ์ทะเลความรู้ของเขา เข้าปะทะกับกลีบดอกบัวหยินหยางของหลินเทียน ฝ่ามือเทพสังหาร โปคังได้ส่งเสียงออกมาอย่างเย็นชา บุ่ม แรงกดดันอันมหาศาลได้ปะทุออกมาไม่หยุดหย่อน เหมือนสามารถทำลายได้ทุกสรรพสิ่ง ตอนนี้เองที่ปรากฏภาพฝ่ามือสีเทาขึ้นกลางท้องฟ้า ระหว่างที่มิติโดยรอบถูกปกคลุมเอาไว้ และทำให้สีหน้าของหลินเทียนถึงกับเปลี่ยนไป เพราะเขาสัมผัสได้ถึงภัยคุกคามอย่างใหญ่หลวง แต่เขาก็ไม่ได้เกรงกลัว เขาได้ประสานมือของตัวเองเข้าหากัน ก่อนจะปรากฏรอยแยกมิติสีแดงฉานขึ้น พร้อมทั้งดูดกลืนทุกสรรพสิ่งเข้าไป บุ่ม ณ ตอนนี้เองที่ภายในภูเขานิรันดร์แห่งจุดจบนี้ได้สั่นไหวไม่หยุดหย่อน ก่อนที่จะปลดปล่อยพลังงานที่ผันผวนออกมาอย่างรุนแรง หลินเทียนและโปคังถึงกับมีสีหน้าที่เปลี่ยนไป ก่อนที่จะหันหน้ามองออกไปยังสถานที่ที่ห่างไกลออกไป องค์ชาย เสียงนี้น่าจะถูกส่งออกมาจากทางวัดเก่าแก่ของเจ้าโอสถขอรับ บางทีคงจะมีคนสามารถเปิดประตูทางเข้าโลกใบเล็กได้แล้วขอรับ ผู้เชี่ยวชาญของตระกูลอสูรทั้งสองคนได้พูดออกมาด้วยสีหน้าที่ตกตะลึง